มะระสอดไส้อกไก่ใส่วุ้นเส้นนะคะ น้ำแกงชามยักษ์ วันนี้มาทำอาหารกินกัน วันนี้ก็จะเอาเนื้อหมูแล้วก็เนื้อไก่เข้าเครื่องปั่นนะจ๊ะ เครื่องปั่นใหญ่มีแต่ว่าขี้เกียจหยิบก็หยิบเครื่องปั่นเล็กก็ต้องปั่นหลายๆรอบหน่อย ครกเล็กครกใหญ่เราก็ใช้หมดนะคะ เพราะว่าครกไฟฟ้ามันโขลก พริกไทยเม็ดไม่ดีไม่ละเอียด ใส่เครื่องครบแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จะเห็นว่าทำเยอะเพราะว่า บางส่วนก็จะสอดไส้อยู่ในมะระ และที่เหลือก็จะปั้นเป็นก้อนๆอยู่ในน้ำแกงอันนั้นแหละ ทำกินเองจะใส่เยอะเท่าไหร่ก็ได้ ขยันขยันหน่อยก็มีกินเป็นอาทิตย์